ครับสวัสดีครับท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อาจจะมานำเสนอวิธีการ DIY นะครับ ติดตั้งกล้อง CCTV หรือกล้องหน้ารถสำหรับรถยนต์นะครับ วันนี้ก็จะติดกับรถ Honda HRV นะครับ ก็ ไปดูนะครับว่าติดตั้งยังไง แล้วก็จะรีวิวกล้องไปพร้อมในตัวนะครับ วันนี้เราก็ รถพี่สาวเนาะได้กล้อง G สี่ ดับเบิลยู มานะครับ ก็จะมารีวิวให้ท่าน ได้ดูว่า G สี่ ดับเบิลยู นี่เป็นยังไงเนาะก็รีวิวกล้องไปด้วยแล้วก็ DIY แนะนำเพื่อนๆทุกท่านนะ ที่ดูว่าจะได้รู้ว่าเวลาเราได้กล้อง CCTV มา เราจะติดตั้งกับ รถ HRV ยังไงเนาะซึ่งเป็นรถ Honda HRV รุ่นเป็นรถที่สวยทีเดียวละนะครับ ก็จะได้รู้ว่าจะต้องติดตั้งยังไงนะครับ ง่ายๆนะครับ ผู้หญิงก็ติดตั้งได้เนาะแล้วก็ จะแนะนำวิธีเลือกซื้อ memory นะครับในการบันทึกภาพด้วยยังไงก็เดี๋ยวไปติดตามดูครับอันนี้ก็เป็นกล้องอที่เราเลือกใช้นะครับสำหรับตัวนี้ก็เซลล์แถมพี่สาวมาให้เนาะก็เป็น
ท่านผู้ชมกันเลยนะครับ
อ่า Honda นะครับ Honda HRV นะครับ ก็จะแถมตัวนี้กล้อง G สี่ ดับเบิลยู ซึ่งเป็นกล้องที่ดีทีเดียวละเป็นของไต้หวันนะครับ ก็แกะออกมาแล้วก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ G สี่ ดับเบิลยู เนาะ ก็เป็นอ่า Full เอช ดี นะครับ Full เอช ดี อ่ารูรับแสง F สองจุดศูนย์ นะครับ เออ F สองจุดแปด เนาะ F สองจุดศูนย์ ถึง สองจุดแปด ก็ กลางคืนก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ อ่าเป็น สี่ X Y Zoom นะครับ ก็ดูลักษณะเลนส์แล้วก็น่าจะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเลยละแล้วก็ในช่องนี้ก็จะมี อ่าจะให้ดูนะครับมี อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อ่ามีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ล็อก อ่า ล็อกกับขาติดกระจกนะครับ อันนี้ก็สายไฟชาร์จนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มปรับต่างๆอ่าจะรีวิวให้ดูเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นเสียงสามารถรับเสียงได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ เป็นโหมดปิดเปิดนะครับ เป็นโหมดปิดเปิด นี่ถ่ายภาพนิ่งนะครับ นี่ถ่ายวิดีโอ แล้วก็นี่ก็คือเป็นตัวนี้ก็เป็นเมนูนะครับ เวลาใช้ อ่า นี่ไงเจ้าของรถมาดูละ <laughs> นี่เป็นไงล่ะ โอเค แล้วก็มาดูอุปกรณ์ภายใน นี่ อันนี้ก็จะเป็น ขาตั้งนะครับ ที่อ่าเราใช้ติดกระจกเนาะ อ่า ติดกระจก
ร้อน สตาร์ท
เออไม่ต้องพี่ อ่า โอเค แล้วก็สำหรับ memory นะครับ อ่า memory เนี่ย แม้ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าคลาสสี่แต่ไม่เป็นคลาสสี่ที่ตัวท็อปที่สุดนะครับในยุคก่อนก็ สี่สิบแปด เมกะไบต์ต่อ second สำหรับเขียนแผ่นในยุคนี้ก็พอใช้ใช้ได้เลยล่ะประมาณหนึ่งนะครับ แต่สมัยนี้เขาจะใช้คลาสสิบไปละนะครับ อ่าก็จะเอาให้ดูนะครับ ถือว่าใช้ได้ตัวนี้เป็น สิบหก กิก ราคามันก็จะถูกลงหน่อย แต่ถ้าท่านใช้คลาสสิบ ความเร็วสูงๆมันก็จะแพงขึ้น ตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี นะครับไม่ใช่ ยู เอส บี สิเป็นที่เสียบชาร์จกับที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็เป็นหัว แต่สำหรับท่านที่ไม่ต้องการที่จะใช้ตัวนี้นะครับ ท่านก็สามารถเสียบเข้ากับตัวที่ชาร์จ แบตเตอรี่ได้ แต่ว่าอันนี้ให้มาสั้นจุ๋ๆเลยประมาณฟุตหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ ถ้าท่านจะใช้เสียบกับ ไอ้เจ้าตัวนี้ ไอ้ตัวรูปหล่อนี้นะครับ ท่านก็จะต้องไปหาซื้อสายแบบยาวๆมาเนาะประมาณเมตรครึ่งนะครับ ยาวประมาณไอ้เจ้าตัวนี้แหละ ก็คือสามารถ ใส่แทนกันได้เลย ก็คือเสียบตัวนี้ได้ด้วยนะครับ มันก็จะออกมา ห้า โวลต์ ตัวนี้มันจะลดแรงดันไฟฟ้านะครับ จาก สิบสอง โวลต์เหลือ ห้า โวลต์ หนึ่ง แอมป์เนาะ โอเค มาดูกันว่าติดตั้งยังไงนะครับ ท่านผู้ชมครับ เบื้องต้นนะครับ ก็แกะ อ่า อันนี้ออกก่อนนะครับ พลาสติกเนาะ ตัวนี้มันจะค่อนข้างดีเลยล่ะนะครับ ก็มากะระยะดูว่า อ่า มันจะอะไรตรงไหน เพราะว่าตัวนี้มันสามารถที่จะปรับ อ่า งอไปงอมาได้นะครับ ก็เลือกจุดที่มันหลบ อ่า นี่นะครับ หลบกระจกมันจะได้ไม่เกะกะนะครับ แล้วก็ลองวัดดูก่อนเนาะ ประมาณนี้นะครับ เออ ประมาณนี้แล้วก็หมุนปั๊บ นั่นแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่า ต่อไปมาดูสายนะครับ สายเนี่ยเราก็กะออกมาพอประมาณเนาะสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้ จุด ขออนุญาต นี่อ่า เจ้าตัวนี้ก็จะมีที่เสียบอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เสียบเข้าเลยปั๊บ นี่ ก็กะระยะดูนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะมีช่องให้เก็บอย่างเรียบร้อยก็เหลือเผื่อไว้หน่อย ติดตอนร้อนนี่ดีครับ เพราะว่าพลาสติกมันจะนิ่ม <laughs> พอพลาสติกนิ่มเก็บงานง่ายมาก ครับ อันนี้เสา บี นี่แกะออกได้นะ แต่เราไม่ต้องแกะออกหมดหรอก เดี๋ยวจะใส่เข้าไม่เป็น เออเอาแค่หลบก็พอ หลบเสร็จปุ๊บเราก็ตบเข้าปั๊บเข้าล็อกแล้วนะครับ จบแล้วก็ อ่า ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ต้องถอดอะไรทั้งนั้นนะครับ ต้องอะไรสักอย่าง <laughs> เนี่ยครับ ไล่ไปเลย อ่า ตากล้องเราตั้งใจมาก <laughs> ก็ไปเรื่อยๆนะครับจะไม่มีเห็นอะไรทั้งสิ้นโผล่ออกมาเลยนะครับ ก็จะมีแค่ตรงนี้จะไม่เกะกะสายตาท่านเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต อ่า อ่าตรงนี้มันแหวกได้นะครับถ้ารถจอดตากแดดหน่อยก็ง่ายหน่อยครับ <laughs> อันนี้จอดตากแดดเราก็ทำกลางวันเนี่ยผมก็เลยแนะนำพี่มาเออมาทำกลางวันแต่อาจจะร้อนนิดนึงแต่ว่ามันจะง่าย เพราะว่ายางเขาจะแบบยืดหยุ่นได้กำลังดี เนี่ยไม่ต้องอะไรเลยครับไม่มีร่องไม่ไม่ไม่เกะกะไม่อะไรสักอย่าง นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยแล้วก็ เอาเก็บเข้าไปตามร่องรอยอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆไล่มันลงไป ตัวนี้แถมฟิล์มมาดีนะเก็บความความร้อนนั่งในรถไม่ร้อนเลย ถือว่าใช้ได้เลย อ่า แป๊บหนึ่งนะมันต้องสองมือ อ่าเดี๋ยวผม ครับท่านผู้ชมครับถ้าถ้าทุกอ่าถ้าคนไหนเป็นนะครับจะดึงตรงนี้ออกมาก็ได้นะดึงออกมาง่ายๆเลยเนี่ยมันจะเป็นยางถ้าเสร็จปุ๊บก็ตบเข้าไปได้เลยมันเป็นยางเข้าล็อกเข้า ค่อนข้างแน่นเลยบล็อกรถสมัยนี้โอ้โห ง่ายมากเนี่ยครับจบละก็เสร็จแล้วก็ดึงเข้าตามมุมเนาะ ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็เก็บเข้าด้านในเนี่ยมันจะมีร่องให้นะครับ เนี่ยร่องเก็บหลบเท้าอยู่แล้วนะครับ เนี่ยจะไม่ติดขัดเลย เสร็จโอเคเดี๋ยวต่อไปจะมาดูว่าเราจะมาหาไอ้จุดเชื่อมตรงนี้ยังไงเนาะ ง่ายๆเลยครับ มาพี่ ตากล้องเปลี่ยนมาตรงนี้อ่าง่ายๆก็คือวางตรงนี้เลย <laughs> ก็จบแล้วครับ อืม ด้านล่าง นะครับเพราะว่ามันจะไม่มันจะไม่กวนทุกท่านอยู่แล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ อ่า
อ่ะแล้วเวลาที่เขาเอารถไปล้างแล้วเอาพรมออกอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับ เนี่ย นี่ จบ มันจะไม่มีมันจะไม่กวนเวลาเข้าพรมออกใช่ไหม
ใช่
อ่ามันก็จะอยู่ตรงนี้ไง เขาก็จะถูได้ปกติเลย เออนี่ไงนะเดี๋ยวจะให้ดูแป๊บมันก็จะอยู่ตรงนี้โอ๊ย ขอโทษครับ อ่ามันก็จะวางอยู่อย่างนี้นะครับวางอยู่กับพื้นอย่างนี้ ผมแนะนำให้อย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าไปเก็บเข้ามุมอื่นเนี่ยเวลาท่านจะเปลี่ยนสายเปลี่ยนอะไรเนี่ยเวลาสายขาดมันลำบากถ้าอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเวลาผมเข้ามาปั๊บ
ไม่สนใจนะคะ ค่ะค่ะค่ะ
ปื๊ด นี่นะครับ เวลานี้ก็จะแทบไม่เห็นเลยเนี่ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เจ้าของรถดู ว่า ก็คือจะไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเลย ก็จะโผล่มาแค่นี้เองนะครับ เวลารถเขาเอาพรมไปล้างเขาก็จะดึงเฉพาะชุดนี้ออกไปนะครับ เขาก็จะทำงานแบบ ทำความสะอาดของเขาได้ปกติเลยนะครับ แล้วเวลาอยากเปลี่ยนสายอยากเปลี่ยนมุมอะไรยังไง ก็ง่ายมากนะครับ นี่จบ
ครับ อันนี้
อ่าต่อมาอ่าจากการดูเลนส์นะครับ ตั้งค่าไว้ที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เอฟ เอช ดี ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Full เอช ดี นะครับ แล้วดูจากหน้าเลนส์ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา เดี๋ยวนะ อ๋อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ใช้ได้เลย แล้วก็ มี ดับเบิลยู ดี อาร์ ก็คือกลางคืนชัดแจ๋ว แล้วก็แท็กทุก สาม นาทีนะครับ อ่า แล้วก็มีสแตมป์วันที่เรียบร้อยอะไรเรียบร้อยหมด วันนี้ ต้องปรับเนาะ อันนี้มันตั้งวันที่หนึ่ง หนึ่ง ปีสองพันสิบหก ก็ตามจุดนี้นะครับ แล้วก็เล็งดูว่าเราจะเอาตรงไหน ตรงนี้สามารถมองเห็นตรงเก๋งจนถึงข้างหน้าไปได้เลยนะครับ
ปรับให้เลยดิ
โอเค เดี๋ยวจะตั้งเวลาแล้วครับ ตรงนี้ก็คือตรงใส่ memory เนาะ memory ตรงนี้อ่า ตัวบันทึกอันนี้โฟกัสขึ้นลง เดี๋ยวจะตั้งวันที่ตั้งอะไรให้เรียบร้อยเนาะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามครับ ติดกล้องหน้ารถ Honda HRV ครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ สัญลักษณ์ถ้ามีกากบาทขึ้นตรงไมค์เนี่ย แสดงว่าเวลาท่านพูดอะไรในรถ จะนินทาใครว่าใคร จะไม่ได้ยินนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านนะครับ เอาสัญลักษณ์กากบาทตัวนี้ออก ก็แสดงว่าพูดอะไรในรถ หรือว่าเสียงข้างนอกเสียงอะไรเวลาจะพูดจะพูดคุยก็ อ่ามันก็จะออกหมดนะครับ ก็วิธีการเอาออกท่านก็มากดมาที่อ่าตัวปุ่มนี้นะครับ ตั้งค่านะครับ แล้วก็กดไปที่อ่าอีกทีหนึ่งก็คือนี่ไงอ่าตัวเครื่องหมายตั้งค่าแล้วก็กดลงมาเนี่ยครับ เสียงอะไรต่างๆ ไฟกลางคืนทะเบียนรถนะครับ แล้วกดมาที่ตัว เอ็ม ใหม่ เนี่ยก็จะบันทึกอะไรบ้าง บันทึกเสียงไหมนี่แป๊บอ่า นะครับ เนี่ยขึ้นมาปุ๊บ ถ้าบันทึกเสียงปุ๊บนะครับ ท่านก็มากด อ่าตรงนี้โอเคปั๊บ แล้วก็กดมาที่เปิดเสียงมันก็จะบันทึก แต่ตอนนี้ อ่าได้รับคำสั่งจากเจ้าของรถว่าฉันไม่เอา ก็พอไม่เอาเราก็กดออกนะครับ ตอนนี้ก็จะบันทึกเฉพาะภาพ อ่าโอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับ รีวิวติดตั้งกล้องอ่ารถ กล้องหน้ารถหรือ ซี ซี ที วี นะครับ รถ Honda HRV คันสวยนะครับ ก็คือด้านบนนี้นะครับ จะให้ดู นะครับ ตรงนี้สามารถเอาเข้าได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปได้เลย ท่านก็จะมีตรงนี้ประมาณคืบหนึ่งหรือว่าจะจะขยับ ถ้ามันเกะกะสายตานะครับ ก็สามารถที่จะดึงตัวนี้ออก เนี่ยดึงดึงลงมานะครับ แล้วขยับเลื่อนขึ้นมาข้างบนอีกได้เลย แล้วก็ท่านก็มาเล็งใหม่ว่ามันตรงกระจกหน้ารถไหมนะครับ สามารถที่จะเอาตัวนี้ขยับขึ้นมาได้เลย ตรงนี้ไม่เกี่ยวตรงนี้ติดได้ปกตินะครับ อ่า แล้วก็สามารถยัดเข้าตามรูนี้ อ่า ยัดยัดมาปั๊บนะครับ เสร็จปุ๊บ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ เสา บี เนี่ย จับตรงนี้นะครับ เนี่ย ดึงออกมาได้เลยปกติ แล้วก็เอาลง เอาลงตามร่องนี้นะครับ ร่องนี้เสร็จก็ยัดเข้าพลาสติกนี้เลย อ่า ตามพลาสติกนี้ ตามร่องนี้ อ่า ยาวลงมานะครับ ด้านตรงนี้ โซนนี้ก็ โซนนี้นะครับ ท่านก็สามารถใส่เข้าไปจนถึงสุดเลย หลบเท้านะครับ ไม่มีใครเตะขาดเด็ดขาด ก็เสร็จก็วางไว้ใต้พรม ผมแนะนำไว้ อ่า ให้เอาไว้ใต้พรม เพราะว่ามันดูแลรักษาง่ายเนาะ ถ้าเอาไว้ข้างในเนี่ยไม่รู้มันจะไปโดนสายอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ตรงนี้ นะครับ ก็คือมาเสียบนะครับ สำหรับคนที่มีไอ้กลุ่มนี้ อ่า เจ้าสายตัวนี้นะครับ ท่านก็ต้องไปหาหัวพ่วงเนาะ เพื่อจะเสียบต่อ ก็คือเสียบหนึ่งออกสองก็ได้ หรือจะเปลี่ยนสายตัวนี้เป็นแบบสายแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามครับ รีวิวง่ายๆ ภาษาCHANGOK TOUR ONLINE ครับผม จริงๆ ใครก็ติดได้ จริงๆ ต้องให้เจ้าของรถติดในเนี่ย <laughs> โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไม่รู้รถอะไรอีก